แต่คิดว่าน่าจะไปได้นะฮะเพราะรัฐบาลก็มีความมั่นคงตั้ง 299 นะฮะ คราวที่แล้วจุดรัฐประชาธิปัตย์ก็มีเพียงแค่280 กว่า ก็ตัวเลขที่สวยนะ
รัฐบาล 299 เสียงจะทำให้มีเสถียรภาพและเชื่อว่าจะอยู่ได้ครบสมัยเป็นคำยืนยันจากมังกรการเมืองอย่างนายบรรหารศิลปะอาชาประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาที่ผ่านสนามการเมืองมากว่า 30 ปีรวมทั้งยังโชว์ความเก๋าเกมทางการเมืองในการจัดสรรตำแหน่งรัฐมนตรีโดยระบุว่าหากเป็นไปได้อยากสานต่องานกระทรวงเดิมของพรรคชาติไทยพัฒนาเพราะยังมีงานที่ค้างอยู่
เดี๋ยวถูกโจมตีแล้วไม่รู้จะทำยังไง แต่โดยธรรมดาแล้วเนี่ยนะฮะ เรามีงานอะไรค้างอยู่ก็อยากจะทำต่อท่านเองแหละที่มีค้างอยู่นะอยากจะทำต่อ ซึ่งมันยังไม่เสร็จสิ้น เช่นปัญหาเรื่องน้ำเนี่ย ต้องเร่งรัดแก้ไขปัญหาให้ได้
ส่วนพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลอย่างพรรคเพื่อไทยระบุว่าพรรคยังไม่มีการหารือเพราะต้องรอการประกาศการรับรองผลจากคณะกรรมการการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการส่วนผู้ที่จะเป็นรัฐมนตรีต้องเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถและจะไม่ปิดกั้นทั้งคนในพรรคเพื่อไทยและคนนอกพรรค
เอาว่าในลักษณะของการ คุณสมบัติของคณะรัฐมนตรีนี้นะคะหรือว่าครม.ที่จะมีเนี่ยก็คงจะเป็นลักษณะของผู้ที่มีความรู้ความสามารถที่ตรงกับงานค่ะซึ่งเราเองเราก็ไม่ปิดกั้นทั้งคนในและคนนอกนะคะ
ส่วนประเด็นนิรโทษกรรมที่ถูกหลายฝ่ายออกมาตีกันนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรปฏิเสธว่าไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวต่างประเทศว่าจะมีการรื้อคดีเพื่อจะนำพันตำรวจโททักษิณชินวัตรกลับประเทศและยืนยันอย่างแรกที่ต้องทำคือนำประเทศสู่ความปรองดองและจะไม่แก้แค้นหรือทำเพื่อคนคนเดียว
ยังไม่ใช่ stage ที่นั้นที่เราจะคุยกันเรื่องของการนิรโทษเพราะเราก็บอกแล้วว่าเราไม่มีนโยบายที่จะทำเพื่อคนคนเดียวเราต้องทำเพื่อส่วนรวมวันนี้ก็ต้องกลับมาบอกว่าปัญหาพี่น้องประชาชนนะคะเป็นสิ่งที่เราต้องทำงานเตรียมตัวอย่างหนักว่าเมื่อถ้ามีการประกาศเป็นทางการแล้วเราจะเร่งทำงานส่วนไหนก่อนในการที่จะแก้ไขปัญหาปากท้องนะคะ
ท่าทีดังกล่าวทำให้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะรักษาการหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ถึงกับแสดงความรู้สึกดีใจที่นางสาวยิ่งลักษณ์ยังคงไว้วางใจคณะกรรมการอิสระตรวจสอบข้อเท็จจริงของนายคณิต ณ นครให้ทำงานต่อไปซึ่งถือเป็นเรื่องที่ดีแต่เห็นว่าการเดินหน้าหาความจริงไม่ควรมีการชี้นำโดยเฉพาะแกนนำกลุ่มนปช.
สองเรื่องนะครับที่ผมอยาก จะ ฝากเป็นข้อคิดถึงรัฐบาลใหม่นะครับข้อแรกก็คือการปรองดองไม่ใช่เรื่องการนิรโทษกรรม อาจารย์คณิตก็พูดค่อนข้างชัดว่าการปรองดองไม่ใช่การนิรโทษกรรม เพราะฉะนั้นอย่าเอาสองเรื่องนี้มาปะปนกัน นะครับบังเอิญ ผมไปเห็นข่าวใน CNN ว่าคุณยิ่งลักษณ์พูดถึงเรื่องของความเป็นไปได้ที่จะไป เหมือนกับรื้อคดีของคุณทักษิณ นะครับผมอยากจะฝากบอกว่าอย่าทำเลยครับ นะครับวันนี้ประชาชนได้ให้ความไว้วางใจคุณยิ่งลักษณ์มาแก้ปัญหาอื่นนะครับถ้าเอาเรื่องนี้กลับเข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นปมความขัดแย้งนะครับของประเทศชาติบ้านเมือง
เช่นเดียวกับนายสุเทพเทือกสุบรรณรักษาการเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ ขอให้นางสาวยิ่งลักษณ์ทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีตามแนวทางที่ถูกต้องพร้อมให้ประชาชนติดตามการเดินหน้าสร้างความปรองดองของรัฐบาลชุดใหม่
อย่าเพิ่งไปวิพากษ์วิจารณ์คณะกรรมการ คือถ้าคณะกรรมการชุดที่อาจารย์คณิต นานครเขาทำงานใหม่ ผมคิดว่าเขาตั้งใจ และเป็นกลางเชื่อถือได้ แต่ว่าเขาจะปรับปรุงกรรมการใหม่ตั้งขึ้นมาใหม่เนี่ยต้องขอเห็นดูตัวกรรมการก่อนแล้วค่อยวิจารณ์
ส่วนพรรคที่ประกาศตัวเป็นพรรคฝ่ายค้านตั้งแต่ก่อนการลงคะแนนอย่างพรรครักประเทศไทยนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์หัวหน้าพรรคได้เดินทางเข้าพบนายชวนหลีกภัยประธานที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์พร้อมประกาศจะตั้งใจเป็นฝ่ายค้านเพื่อตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล
ผมคิดว่าพรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคที่มีอุดมการณ์ มั่นคง และพรรครักประเทศไทยแม้จะเป็นพรรคใหม่ก็จริง แต่ผมเนี่ย มีอุดมการณ์ชัดเจนในการทำงานเพื่อบ้านเมือง ผมไป จังหวัดท่าน ผมก็เคยบอกแล้วบอกว่า ถ้าผมเป็นฝ่ายค้าน ผมต้องไม่แตะท่านชวนคนเดียว
ต่อไปที่ดีที่สุดก็คือท่านอภิสิทธิ์
ครับผมเห็นด้วยครับ
ครับผมเห็นด้วยฮะแต่ว่าท่านลาออกก็ถูกต้องแล้วเพราะว่านักการเมืองต้องรักษาคำพูด
ครับ
เหนือสิ่งอื่นใดนะครับนักการเมืองพูดอะไรต้องรักษาคำพูด หลังจากนั้นก็ ผมคิดว่าต้องรอดูว่าท่านจะ ตั้งใจอย่างไรต่อไปนะครับ
ครับ
ทั้งนี้หากดูถึงเสียงของพรรคฝ่ายค้าน 5 พรรคคือประชาธิปัตย์ 159 เสียงภูมิใจไทย 34 เสียงมาตุภูมิ 2 เสียงรักประเทศไทย 4 เสียงและประชาธิปไตยใหม่ 1 เสียงก็ถือว่าเป็นคู่มวยที่ถูกคู่ในการตรวจสอบซึ่งพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมรัฐบาลอีก 4 พรรคต้องทำกันบ้านอย่างหนักในการบริหารงานให้โปร่งใสและตรวจสอบได้